สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้ครูยุ้ยจะไปเยี่ยมบ้านเด็ก ๆ กันนะคะ การเยี่ยมบ้านเป็นส่วนหนึ่งของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนบ้านหนองตะลุมพุกค่ะ วันนี้ครูยุ้ยป.2/1 นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเยี่ยมบ้านได้กี่หลัง เดี๋ยวเราตามไปดูกัน ไป เอาละค่ะ วันนี้มาบ้านของเด็กหญิงอะไรคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าอรัญญาจะอยู่กับใครบ้างนะคะ ไป บ้านเยี่ยมบ้านของสมาร์ทเรียบร้อยแล้วนะคะแต่เดี๋ยววันนี้สมาร์ทจะพาครูไปบ้านใครนะ
กล้อง
บ้านกล้องเดี๋ยวเราไปบ้านกล้องกัน มาถึงบ้านธีรดลยอดธรรมแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าบ้านธีรดลเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลยค่ะ โอเคลงครับ เด็กหญิงอะไรเอ่ย
เด็กหญิงชนการหงสายค่ะ
พูดช้าๆ เอาใหม่
เด็กหญิงชนการหงสาย
ปอะไรคะ
ป.2/1
ค่ะ น้องแอร์พอร์ตเดี๋ยววันนี้เราเข้าไปดูบ้านน้องแอร์พอร์ตกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราเรียนลูกเสือเสร็จแล้ว วันนี้เข้าแถวหน้าเสาธงเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมบ้านเด็กๆกันนี่นั่งเรียงราย เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าวันนี้ครูยุ้ยจะไปเยี่ยมบ้านเด็กคนไหนไปกันค่ะ น้องวันใหม่ชื่อจริงชื่ออะไรคะเด็กหญิงอะไร
เด็กหญิงกัญชาพรเจียวหงจันทร์
เดี๋ยวพาครูยุ้ยไปได้ไหม โอเค ไปกันเลยค่ะ